ถามสุดท้ายครับผม บุคคลที่เอ่อเสพเสพติดยาเสพติดเป็นระยะเวลานานๆ หรือเขาจะใช้ใช้ใช้ยาเสพติดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย ถือว่าเป็นกรรมไหม เป็นกรรมผลกรรมหรือเป็นตั้งแต่ชาติก่อนหรือชาตินี้หรืออะไรแบบนี้ครับอาจารย์
เป็นสันดาน มันไปเสพ
สั้นๆชอบอ่ะชอบ
เออ มันไปมันไปเสพเองมันเป็นคนไปขวนขวายเองมันจะเป็นกรรมในอดีตชาติได้ไงมันเป็นโดยสันดานมันที่มันเข้าไปยุ่งพัวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วมันก็ไปเสพติดเพราะมันหาข้ออ้างทางออกว่ามันเครียดมันคัดมันอะไรอย่างนั้นสุดท้ายมันเสพแล้วก็เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นไปขโมยเงินไปลักขโมยเงินชาวบ้านมาเพื่อที่จะหาวิธีการในการเสพสิ่งเหล่านี้ต่อไปใครไม่ให้ก็ไปทุบไปตีเขาไปขโมยไปลักทรัพย์เขาเพื่อเอามาตอบสนองต่อความต้องการของเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่วิบากกรรมในอดีตแต่เป็นสันดานมาในปัจจุบันเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเลิกทำซะง่ายๆแค่นั้นเลย
สั้นๆง่ายๆเลิกเลิกเลิกเลย
อืม
เลิก
อันนี้เดี๋ยวเราไปเตือนคนอื่นเขา
เออเดี๋ยว
เสพยาเสพติดชาตินี้
พี่อย่าทำตาเหลือกใส่ผมสิ
ไม่ใช่ เสพยาเสพติดชาตินี้ไม่ได้เป็นกรรมส่งต่อมาจากชาติที่แล้ว
เออ ครับ
เป็นสันดานในชาตินี้เอาละ